สวัสดีครับผมอ๊อฟจากช่องเรื่องเล่าของคนที่หมดจากพนันนะครับหรือมีความเสียหายจากพนันออนไลน์ วันนี้เราก็เดินทางมาเจอกันในคลิป EP ที่ 82 แล้วนะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่ติดตามผมในทุกคลิป มีใครเบื่อบ้างแล้วครับอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ เพราะว่าใกล้โบนัสจะออกแล้ว ใกล้จะปีใหม่แล้ว พวกเราทุกคนน่ะจะต้องมีเงินกลับบ้าน บ้างนะครับ บางคนน่ะไม่เคยมีเก็บเลยไม่เคยเหลือเลยในทุกๆปีแต่วันนี้ต้องได้อะไรบ้างนะครับ และวันนี้ผมเองก็มีความในใจ ของน้องผู้หญิงคนหนึ่ง อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วได้ฟัง คล้ายๆกับช่องใหญ่แหละ ช่องใหญ่ก็ ลงแบบระทึกเหมือนกันนะครับ มีแบบเสียใจแล้วก็หนักสุดไปถึง ขั้นฆ่าตัวตาย แล้วช่องเล็กก็ไม่น้อยหน้านะครับคือผมจัดให้เลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูไปฟังพร้อมๆกันนะครับ น้องเขาก็พิมพ์มาหาผมนะครับบอกว่าใช่ไลน์พี่อ๊อฟใช่ไหม ผมก็บอกว่าใช่ครับ น้องก็พิมพ์มาว่าหนูตามพี่ใน YouTube ค่ะหนูติดบาคาร่ามาก ตอนนี้ชีวิตพังมากค่ะ ผมก็ให้คำแนะนำกับน้องนะครับว่าถึงจะพังแต่เราก็มีลมหายใจ ยังมีไม้มีมือ ที่จะทำงานใช้หนี้ต่อไปมีโอกาสกลับมาได้อย่างแน่นอนครับไม่ต้องเครียดเสียแล้วเสียไปยังมีคนที่มาก ยังมีคนที่หมดมากกว่าเรานะครับ แต่ถ้าเราหมดเราก็จะซ้ำเติมตัวเอง ไม่น่าเล่นเลยไม่น่าไปรู้จักมันเลย แล้วน้องก็พิมพ์มาว่าเรื่องของเรื่องหนูทำ ปล่อยเงินกู้ แล้วมันก็ล้มเป็นหนี้หลายแสนเพื่อนเลยแนะนำให้หาเงิน ง่ายๆ ใหม่ๆเติม300ค่ะ ได้บ้างเสียบ้างเกือบ 60,000 ค่ะเลิกได้3เดือน หวนค่ะคราวนี้ ก็ได้เกือบ 300,000 ก็คือ ตอนที่ได้นะครับแล้วสุดท้ายก็เสียหมด ตามทุนคืนไปกู้หนี้ยืมสินเขามา รวมๆเสีย 600,000 ได้ค่ะ ก็ถือว่าเยอะนะครับเลยครึ่งล้านไปแล้ว เสียความสัมพันธ์กับเพื่อนๆไปหลายคนค่ะเพราะเรายืมเงินเพื่อนบ่อย ดูนะครับทีนี้ผมจะเริ่มถามแล้ว ว่าเรารู้จักพนันอย่างไรเล่นหมดเท่าไหร่ โดยรวมก็จะประมาณนั้นครับ แล้วผมก็ถามว่าในแต่ละครั้ง เราลงเดิมพันหนักไหม แล้วน้องก็ตอบกลับมาว่า แรกๆตาละ50 บาท พอเสียก็ทบค่ะ เคยลงสูงสุดตาละ 50,000 บาทค่ะ พวกคุณน่ะเคยลงเยอะขนาดนี้ไหม เห็นไหมครับ อันนี้คือเบสิกยัง 50,000 แล้ว สายทบเนี่ย คือรู้ๆกันอยู่นะครับ ถ้าใครเคยเล่นพนันบาคาร่า มันเหมือนจะได้กำไร มันเหมือนจะต้องมาสักไม้แหละ แต่เคยมีใครหลายคนน่ะทบไปยัน 400,000 500,000 น่ะหมดนะครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นคือเจ้าตัวเองอ่ะป๊อก8แต่ดันมันป๊อก9แม่เกือบจะได้กินนะครับ ก็เลยทำให้โมโหเติมเงินเข้าไปเล่นไม่ยั้ง แล้วก็หมดหลักล้านต่อวันนะครับ อันนี้เรื่องจริง ต่อเลยนะครับ แล้วผมก็ถามว่าภาพจำที่ติดตาของเราในตอนที่เราได้คือลงอะไร บวกมาเท่าไหร่ น้องก็ตอบสั้นๆนะครับ 300,000 ค่ะ แล้วผมก็ถามว่าแล้ววันที่เราเสียเยอะที่สุด เสียสูงสุดเท่าไหร่ น้องก็ตอบกลับมาว่า 200,000 ค่ะ เพิ่งกู้เงินมาจะเอาแค่500 บาทนะครับ แทงอะไรก็ไม่ถูกสักตา ตอนแรกเติม 5,000 ค่ะ หัวร้อน เติมเติมไปค่ะ และก็ชอบแทงทบ แทงทบนี่หมดง่ายมากนะครับ หมดไวด้วย แล้วผมก็ถามว่าณตอนนี้เราเสียทั้งหมดเท่าไหร่ แล้วเป็นหนี้เขาเท่าไหร่ น้องก็ตอบกลับมาว่า 600,000 ค่ะ แล้วผมก็ถามว่ามีนอกระบบในระบบไหม น้องบอกว่ามี คือมีแค่ 5,000 บาท แต่ตอนนี้มีแค่ในระบบ แล้วผมก็ถามน้องว่าเดี๋ยวพี่ถามหน่อย ตอนที่เราหวนกลับไปเล่น ในใจของเราตอนนั้นคิดอะไรอยู่ทำไมต้องกลับไปเล่น นี่คือคำถามที่ดีมาก พวกเราลองฟังคำตอบของน้องนะครับ ว่าเหมือนความคิดของพวกเราในครั้งก่อนหรือเปล่า ที่หวนกลับไปเล่นพนันบ่อยๆ โดยน้องก็ตอบกลับมาว่า หนูเคยทำเงินกู้ แล้วก็ล้ม ก็อยากได้เงิน 500,000 คืน เพราะเป็นหนี้ธนาคาร นั่นแหละครับ อยากหาเงินจากเว็บพนันออนไลน์ ไปปิดหนี้ ยิ่งปิดได้ไวที่สุดเนี่ย ยิ่งมีกำลังใจนะครับ วงเล็บกำลังใจในการเล่นต่อ หรือไม่บางคนนะครับ เป็นหนี้นอกระบบ ก็คือหนี้รายวันหวังเพียงจะหาเงินจากเว็บพนันไปใช้หนี้เขาในแต่ละวันเพื่อให้ตัวเองรอดตัวไป แต่โดยรวมแล้ว มันยิ่งเป็นการเพิ่มบาดแผลให้กับตัวเองนะครับ แผลเก่ายังไม่หาย แต่ก็เพิ่มแผลใหม่ไปเรื่อยๆข้อนี้ฝากทุกคนนะครับสำคัญมาก แล้วผมก็ พิมพ์กลับไปว่าก็คืออยากเอาเงินมาปิดหนี้อะไรประมาณนั้นน้องก็ตอบกลับมาว่าค่ะชีวิตล่มหมดค่ะ แล้วผมก็ถามน้องว่า หนูคิดว่าหนูถึงทางตันหรือยัง น้องก็ตอบกลับมาว่าค่ะ แล้วผมก็ถามน้องกลับไปว่าหนูลองพูดอาการของหนูตอนเนี้ย ให้พี่ฟังหน่อยสิว่าหนูรู้สึกอย่างไร น้องก็ตอบกลับมาว่ามันท้อมันเครียดค่ะมันหมดกำลังใจทำงานใช้หนี้ พวกเราเป็นเหมือนน้องไหม อาการที่หมดจากพนันใหม่ๆ อยากระบายให้คนอื่นฟังมาก ยิ่งถ้าเราไปโกหกคนในครอบครัว เราก็จะยิ่งอึดอัดใจนะครับ แต่ถ้าเราได้บอกได้ระบายเนี่ย มันเหมือนเป็นการยกภูเขาออกจากอกณตอนนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่พ้นตัวเรื่องหนี้ แต่อย่างน้อยมันก็ได้บอกพฤติกรรมของตัวเองนะครับความเครียดมันก็จะหายไปบ้างนะครับ หนี้สินอยู่ไม่เป็นไร โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วผมก็พิมพ์กลับไปว่าโอเคครับเดี๋ยวพี่จะสอนหนูนะแล้วก็ให้คำแนะนำกับหนูนะ น้องก็ตอบกลับมาว่าค่ะแล้วผมก็สอนน้องว่าวันนี้พี่ได้รับโทรศัพท์จากน้องผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เล่นบาคาร่าหมดเหมือนกันน้องผู้หญิงคนนั้นเขาหมดจากบาคาร่าไป 7,600,000 บาท แล้วก็ยืมเงินเพื่อนๆไปทั่วเลย เงินเดือนเขาประมาณ 42,000 บาทซึ่งก็ไม่เคยเหลือใช้ แต่ณเวลานี้หนูคิดว่าหนูหมดเยอะแล้ว หนูก็ ลองเทียบความรู้สึกดูระหว่างหนูกับเขา ใครจะหนักกว่ากัน ผู้หญิงคนนั้นบ้านก็โดนยึดรถก็เข้าไฟแนนซ์ธนาคารก็ทวงหนี้บัตร บางบัตรก็โดนฟ้องเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งสตินะครับ ยังมีคนที่หมดมากกว่าเราขอให้เราฟังคลิปของพี่แล้วเอาไปปฏิบัติตามพี่เชื่อว่าเราต้องพ้นมันไปได้สักวันแน่นอนแต่วันนี้มันอาจจะยากหน่อยแต่เดี๋ยวมันก็ผ่านไปครับ ก็คือเรื่องราวของน้องตาล สาวออฟฟิศ หมดจากบาคาร่าไป7,600,000 บาท หมดทุกอย่างจริงๆ คุณภาพชีวิตของน้องตาในครั้งก่อนดีมาก แต่พอถึงปัจจุบันนี้น้องก็ต้องสูญเสียสูญสิ้นทุกอย่างจากพนันออนไลน์นะครับเห็นไหม เขาหนักกว่าน้องผู้หญิงคนนี้เยอะ แต่เขาก็ยังอยากสู้ต่อนะครับเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้กลับมาเป็นคนใหม่อีกครั้ง พวกเราดูอยู่ก็เหมือนกันนะครับอย่าเพิ่งท้อทุกปัญหามีทางออก แล้วน้องก็ พิมพ์ตอบกลับมาว่าค่ะ แล้วผมก็ถามน้องว่าเขาหนักกว่าเราไหม น้องก็ตอบกลับมาว่าหนักค่ะระยะเวลาแค่2 ปีหนูเป็นหนี้มากค่ะ แล้วผมก็ สอนน้องว่านั่นแหละครับทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่การเปลี่ยนความคิดณตอนนี้ในหัวของเรามันยังมีเรื่องพนันอยู่ แต่ถ้าเราเปลี่ยนโหมดไปอยู่ในสายงาน หาอาชีพเสริมทำเล็กๆน้อยๆหรือทำกิจกรรม อาการวนลูปต่างๆมันก็จะค่อยๆหายไปแล้วเราก็จะเริ่มดีขึ้น แล้วก็จะมองเห็น ปัญหา แล้วก็แก้ไขปัญหา ได้ถูกจุดนะครับ แล้วน้องก็พิมพ์ตอบกลับมาว่าค่ะ แล้วผมก็แนะสอนน้องว่าสิ่งที่เราจะต้องปรับก็คือเงินที่อยู่ในบัญชี ให้มันอยู่เลขศูนย์อย่างนั้นแหละ ไม่ต้องมีเพิ่มนะครับ ถ้ามีเงินเข้ามาก็ถอนออกมาเพื่อเป็นการชะลอเงิน หรือหาใครมาจัดการเรื่องเงินมันก็จะยิ่งดีที่สุดเพราะคนเล่นพนันถ้ามีเงินในบัญชีมากกว่าศูนย์บางคนมี10 บาทเอง ยังโอนไปเล่นสล็อตเลยอันนี้เรื่องจริงนะครับ ยังไงก็ต้องกลับไปเล่นอย่างแน่นอนเฝ้าระวังตามที่พี่บอกนะครับสู้ๆครับผม แล้วน้องก็พิมพ์ขอบคุณกลับมาว่าขอบคุณค่ะ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับผม เห็นไหม ผมให้ทุกคนเห็นข้อความไลน์แล้ว ในครั้งก่อนผมอาจจะนึกเอา แล้วก็จดมาบางส่วนมาทำคลิป แต่ผมอยากให้ทุกคนเห็น ความคิดของน้องก็เป็นอย่างนี้หรือเปล่า ตรงกับเราเลยนะ เราก็หมดอย่างนี้เหมือนกัน เราฟังเรื่องราวของเขาแล้วเราก็ต้องดูวิธีที่ผมแนะ ที่ผมสอน ทุกอย่างมันใช้ได้จริง แล้วถ้าผมสอนคุณหลายๆครั้งคุณไม่ยอมทำตามผมเลย คุณก็อาจจะเป็นเหมือน เรื่องราวต่อไปนี้ก็เป็นไปได้ ช่องเล็กก็มีสะไพรส์เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปฟังเรื่องราวของน้องผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้คัดมาจากกรมสุขภาพจิตปี 2565 ไปฟังพร้อมๆกันนะครับ วันนี้ผมก็มีอีกหนึ่งเรื่องราว เพื่อมาเตือนสติใครหลายๆคนที่ยังเล่นพนันอยู่ โดยเรื่องก็มีอยู่ว่ามีน้องผู้ชายคนหนึ่งอายุ 33 ปีทำงานเป็นช่างแอร์ในบริษัทแห่งหนึ่งน้องติดพนันบอลเล่นมาหลายปีมาก แรกๆก็มีได้กำไร น้องก็ได้นำเงินจาก ที่เล่นบอลได้ไปซื้อทองซื้อของใช้บางส่วนก็พาแฟนไปเที่ยวมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ได้กินได้เที่ยวเลยในช่วงนั้นแล้วน้องก็ได้เล่นมาเรื่อยๆ พักหลังก็เริ่มเสีย เริ่มขายทองที่ตัวเองซื้อมาในครั้งก่อนมาเล่นพนัน เล่นไปเล่นมาก็หมดหมดแล้วก็เครียด เงินเดือนออกมาก็ไม่เคยเหลือใช้ พอแฟนรู้ก็เตือนว่าอย่าไปเล่น แต่น้องก็ไม่ฟัง เริ่มหยิบยืมกู้หนี้คนอื่นมาเล่น จากหลักพันสู่หลักหมื่น หลายๆเจ้าเข้าไป มันก็ทำให้น้อง ชักหน้าไม่ถึงหลัง น้องเริ่มตันแล้วคือหาหยิบยืมใครไม่ได้แล้วแฟนก็เอื่อมระอากับพฤติกรรม แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งแฟนของน้องได้ตัดสินใจไปทำบัตรเครดิต หวังเพียงจะให้น้อง เอาไปใช้หนี้นอกระบบให้หมดก่อน แต่สิ่งที่น้องทำกับแฟนของตัวเอง ก็คือน้องได้เอาเงินจำนวนนี้ไปเล่นพนันจนหมด พอหมดก็เครียดพอแฟนรู้เขาก็โกรธมาก และเลือกที่จะไม่คุยกับน้องอยู่ใครอยู่มันในตอนนั้นน้องก็ยังหยุดไม่ได้ เล่นเล่นเลิกเลิกอยู่อย่างนั้นแหละจนมีหนี้สินเยอะแยะไปหมด มีคนมาตามทวงหนี้ที่บ้านไม่ขาดสาย ทางบ้านก็เดือดร้อน เพราะพวกเขาช่วยน้องมาหลายครั้งแล้ว แต่น้องก็ไม่ยอมปรับปรุงตัวเองสักที พอเกิดเรื่องคราวนี้ คนในครอบครัวก็พากันรุมด่าน้อง แฟนก็ขู่ว่าจะเลิก ว่าตัวน้องทำตัวแย่นิสัยไม่ดี ไปไหนก็ไปเลย และหลังจากนั้นเป็นต้นมาน้องก็ไม่คุยกับใครเลยเก็บตัวอยู่คนเดียว ไปทำงานก็ไม่คุยกับใครทำตัวเหม่อลอย และในเย็นวันหนึ่ง น้องก็ได้คิดสั้นกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย คนที่เห็นเหตุการณ์ก็พยายามที่จะช่วย แต่ก็ช่วยน้องไว้ได้ไม่ทัน จึงได้ประสานงานไปหาเจ้าหน้าที่กู้ภัย พอกู้ภัยมาก็ได้ค้นหาน้อง จนในที่สุดพอผ่านไปประมาณ 2-3 ชั่วโมงก็ได้พบน้องในร่างที่ไร้วิญญาณนำมาซึ่งความเสียใจกับญาติพี่น้องและแฟนของน้อง เพราะฉะนั้นการให้กำลังใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าเราคิดว่าการซ้ำเติมคือสิ่งที่อาจจะทำให้นักพนันเข้าใจเรื่องการสูญเสียหรือคิดได้และสำเนียกมากขึ้น แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ การซ้ำเติมมันเป็นการเพิ่มบาดแผลและปมในใจให้กับคนเล่นพนันครับ วันที่เขาหมดเขาต้องการกำลังใจ หรือคำแนะนำดีๆจากคนที่มีประสบการณ์หรือคนในครอบครัว แต่ถ้าวันใดวันหนึ่ง เขาไม่มีกำลังใจ หรือปิดเงียบอยู่คนเดียว มันก็เหมือนตัวเขาเดินไปชนกำแพงที่ไม่มีทางออก แล้วก็หมดหนทาง คิดอยากทำร้ายตัวเอง เพราะมันจนตรอกแล้วครับ แต่ในวันนี้ ถ้าใครเคยได้คุยกับผมแล้ว ก็จงนำวิธีของผมไปปรับใช้นะครับ เพราะวิธีที่ผมแนะนำต่อให้คุณมีอุปสรรค มีปัญหามากมายเพียงใด มันก็จะค่อยๆเบาลงและนำไปสู่การมีชีวิตที่ดีขึ้น เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ เห็นไหมครับ ทุกปัญหามีทางออก ทุกปัญหามีทางแก้ไข ณตอนนี้ชีวิตของพวกเราทุกคนน่ะมันเหมือนตายทั้งเป็น แต่มันมีโอกาสยิ้มนะครับ มีโอกาสคุยกับใคร มีโอกาสคุยกับครอบครัวของเราคุยไปเลย ใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน ใช้ชีวิตอยู่กับ24 ชั่วโมงให้มากที่สุด ไม่ต้องไปคิดถึงอดีต ไม่ต้องไปคิดถึงอนาคต แต่ถ้าคุณคิดสั้นหรือฆ่าตัวตาย นั่นคือตายของจริงนะครับ ไม่มีโอกาสได้คุยกับใคร ไม่มีโอกาสยิ้ม ไม่มีโอกาสได้แก้ตัว เพราะฉะนั้นคิดใหม่นะครับ ทุกปัญหามีทางออก ทุกปัญหามีทางแก้ มันอยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่การกระทำของเรา ถ้าเราคิดดีทำดี ไม่เล่น มันก็ไม่หมด มันก็เครียดน้อยหน่อย เพราะมันหยุดความลุ้น มันหยุดความมันด้วยการกระทำไม่นำมือของเราไปกดเลื่อนหา ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ ร่างกายเราก็แข็งแรง แล้วก็พร้อมจะทำงานหาเงิน เพื่อใช้หนี้เขา พอใช้ไปนานๆหนี้ก็หมด แล้วเราก็มีความสุข แล้วก็เดินหน้า ค้นหาความสำเร็จ อีกไม่นานเกินรอ เราต้องมีรถมีบ้าน แล้วก็กลับมาเป็นคนใหม่อย่างแน่นอนนะครับผม ฝากทุกคนด้วยนะครับ โอเค นั้นผมก็ต้องขอจบคลิป EP ที่ 82 ไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ